สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทำอาหารเหลาค่ะ หมี่ปีนังค่ะเพื่อนๆ พี่การได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูเลยค่ะ อาหารเหลานะคะ วันนี้พี่การได้จัดมาให้เพื่อนๆ จะได้ไม่เสียเวลาในการชมคลิปของพี่การ ก็มีนะคะ เส้นหมี่ขาวไวๆค่ะ อ่า หนึ่งห่อนะคะ พี่การได้ เอ่อ แช่น้ำนิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไว้ผัดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นกุ้งขาวนะคะ ประมาณสักยี่สิบตัวค่ะ แกะเปลือกไว้หางเรียบร้อยแล้ว เอาเส้นดำออกด้วย ต่อมานะคะ เป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ อ่า แล้วก็เป็นหอมแดงสับค่ะ ประมาณ สองสาม หัวนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้เป็นกระเทียมสับประมาณสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นรากผักชีซอยค่ะ ประมาณสัก สองสาม รากค่ะ พริกอ่อนสีแดงนะคะ หนึ่งเม็ดค่ะ เราซอยนะคะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับจะทำหมี่ปีนังของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้รองจานก็คือผักกาดหอมเนี่ยค่ะ หรือผักกาดสลัดนะคะ ผักชีแล้วก็ไว้ตกแต่งนิดหน่อย ต่อมานะคะ เราก็เอากระทะนะคะ ตั้งไฟใส่น้ำมันไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ รอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่หอมลงผัดได้เลยค่ะ วันนี้พี่การจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ สำหรับผัดหมี่ แต่เดี๋ยวเราผัด เอ่อ ประเดี๋ยวเราผัดบวบนะคะ เราก็จะใช้เป็นกระทะธรรมดา จะได้ไม่ติดกระทะ เราผัด เอ่อ หอมนะคะ ให้สุกหอม อืม เหลืองได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปผัดได้เลยค่ะ บางสูตรเขาจะใช้ลวกเฉยๆนะคะ แต่พี่การแบบว่าไม่มีรสชาติ เราก็เลยต้องเอามาผัดกับหอมจะได้หอมๆ เป็นหอมแดงแล้วก็เป็นหอมแดงไทยนะคะ เดี๋ยวพี่การจะเติมน้ำลงไปสักนิดสักหน่อย สักประมาณร้อยกรัมนะคะ จะช่วยในการผัดเส้นก็จะได้นุ่มขึ้นนะคะ เราแช่แล้วน้ำแล้วก็นุ่มเป็นบางแค่ เอ่อ ไม่ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องผัดนะ จะ จะได้นิ่มยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปสักหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้เกิดรสชาติ แล้วก็ใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเราก็จะยกลงจากเตาไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะได้มาผัดบวบต่อ เสร็จแล้วนะคะ เส้นก็ผัดสุกแล้วเรายกลงนะคะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ อันนี้ใช้กระทะธรรมดานะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่น้ำมันลงไปนะ อันนี้พี่กาญจะใช้น้ำมันน้อยใช้ประมาณสองช้อนชานะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ เดี๋ยวเราก็เอากระเทียมลงผัดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดนะคะ ผัดกระเทียมนะคะ ให้สุกหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ รากผักชีซอยของเราลงผัดได้เลยค่ะ จะทำให้กลิ่นของเราเนี่ยหอมยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่กุ้งลงผัดได้เลยค่ะ พอผัดได้ที่นะคะ สุกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่บวบลงไปผัดได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ อาจจะช่วยในการผัดแล้วกระทะก็จะได้ไม่ไหม้ ซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ต่อมาค่ะ ก็ใส่เลยค่ะ น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็พริกไทยป่น น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นใส่ไปแล้วนะคะ ผง ผงปรุงรสนะคะ อันนี้ผงปรุงรสเพื่อนๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เมนูไหนชอบใส่ก็ใส่ ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็ชิมรสเอาตามชอบก่อนนะคะ รสชาติของบวบนี่ก็จะออกหวานนิดๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแดงที่เราซอยไว้นะคะ ลงผัดได้เลยค่ะ อ่า น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาหมี่ใส่จานนะคะ ที่เรารองด้วยผักหอมนะคะ หรือผักสลัดก็ได้ค่ะ เอาหมี่วางนะคะ หมี่เราผัดสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็เอาบวบที่เราผัดนะคะ อ่า ใส่ลงบนเส้นหมี่ของเราที่เราจัดไว้ค่ะ เวลาเราจะทานก็จะทานคู่กับ เอ่อ เส้นหมี่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ หมี่ปีนังของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ